ブルーアーカイブ。
โอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Blue Archive กันอีกเช่นเคยเนาะแหม เราแบบเรารอกันแบบคนเนิ่นนานรอตั้งแต่เช้า ไม่ได้เรียกว่าเช้าดิ ต้องเรียกว่าตั้งแต่สายตั้งแต่กี่โมงเนี่ยเก้าโมงสิบโมง แล้วว่าทางเซิร์ฟเวอร์เขาบอกเอ้ยเดี๋ยวเราจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้ในตอนบ่ายสองนะจ๊ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมนี่แบบรอตาแตกเลยครับทำไมถึงได้รอ เห็นนี่ไหมครับโอ้โหกิจกรรมตามภาพโปสเตอร์ตรงนี้เลย ของขวัญฉลองกิจกรรมแรก เทศกาลดอกไม้ซากุระบานสะพรั่ง ดอกไม้อยู่บนฟ้า นินจาอยู่บนดิน โอ้โหแบบ เป็นสองตัวละครใหม่ที่กระที่เพิ่งจะเข้ามาภายในวันนี้เลยเนาะผมนี่แบบรอแบบรอแล้วรออีก จนถึงก็ประกาศขึ้นมาว่า อุ๊ย เราขอเลื่อนนะจ๊ะคุณครู ผมนี่นะจ๊ะเลยฮะ คือแบบปวดหัวเลย <laughs> แต่เราก็ยังดีเราได้เพชรไปพันสองร้อยเนาะแล้วก็บวกกับ บวกระยะเวลาในการเลื่อนอีก เพราะงั้นเราจะมีเพชรเปิดเนี่ยพันเก้าร้อยห้าสิบจากที่ผมคำนวณนะคิดว่าน่าจะประมาณนี้เนาะแต่ที่จริงกว่าจะเราจะมาเล่นหรือจะมาอัดกันจริงๆเนี่ย ก็หลังจากเราไลฟ์สดของไก่เสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง มีกิจกรรมใหม่อะไรบ้างไหนยังไง คือแบบรออย่างเดียวเลยคือ รอตัวละครใหม่ครับ รอเหล่านักเรียนคนใหม่ล้วนๆเลยครับ <laughs> โอเคเนาะใครที่ชอบยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะเพราะว่าช่องเราเนี่ยมีคนดูมากมายเลยแต่ ไม่มีคนกด sub ให้เราเลยคือแบบ ก็ดีใจนะมีคนดูแต่ไม่มีคน sub อุ๊ยโทรศัพท์เข้า
はい、便利屋ろくじゅうはちの陸八間です。
โอ้โห work เลย เป็นภาพโปรไฟล์ที่แบบเรา เรารักน้องมาก เราเห็นอารุครั้งแรกเราก็บอกเลยว่า ต้องเอาขึ้นหน้าปกนี้ก่อนอย่างแรกเลยนะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวขอขอเปิดด้านนี้ก่อนขอโม้ก่อนขอฝอยหน่อยขอฝอยหน่อยโอเคเนาะวันนี้เรามีอัปเดต patch กิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปี สองห้าหกสี่ นั่นเองเนาะเป็นการอัปเดต patch เรียกว่า patch ใหญ่แล้วกันเนาะมีทั้งกิจกรรมมีทั้งบอส map บอส map ไม่ได้ต้องบอกว่าบอส world แล้วก็มีตัวละครใหม่มาสองตัว แต่เป็นตู้ raid ทั้งหมดสามตัวละครเลย แถมตู้เซตนี้ ผมแนะนำให้เปิดแล้วกันเนาะ ผมแนะนำให้ทุกๆคนได้เปิดรวมทั้งตัวผมเองด้วย เพราะว่า เซตตัวละครใหม่รอบนี้ และตัวละคร rate ตอนนี้คือ เซตสีฟ้าเป็นเซตเอาไว้ลุยด่านหรือคือเอาไว้ลุยตีบอสด้วยนั่นเองนะเพราะว่า ใครไม่มีโดยเฉพาะชุดสีฟ้าทั้งหมดเนี่ยใครที่ไม่มีเนี่ยบอกเลยว่าตีบอสลำบากมากแน่ๆแต่ว่าโหเราชอบภาพปกของอารุมากเลยเหมาะกับเป็นหัวหน้างานมากเลยคือแบบเก๊กได้น่ารักมาก <laughs> แต่พอตอนนางหลุดออกมาได้อย่างปั่น
<laughs> 私の働く姿に見とれちゃ困るわよ。
อุ้ยไม่ได้กลัวหลงเสน่ห์ไปตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นแล้วฮะ
ってかけ間違いじゃないの。うちはお寿司屋さんじゃないんだけど。
<laughs> โอเคนะ โอเคนะอารู้จังเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะเพราะงั้นตอนนี้ เราไปดูกันที่ตรงไหนก็ดี อ่าไปที่ประกาศแล้วกัน นี่เลยข่าวสารประกาศข่าวสารประกาศจากทีมงานบัวไฮแล้วก็แผ่นโน้ตรายละเอียดกิจกรรมอัปเดตตัวเกมถ้าเข้าไปดูจะมีบอกไหมนะนี่แผ่นโน้ตอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปี สองห้าหกสี่ นั่นเองเนาะ นี่เลยอัปเดตกิจกรรม patch เป็นไงบ้างน้องอโลน่า นี่ เซิร์ฟที่จริงควรจะเปิดตอนบ่ายสองและได้เลื่อนเราเลยไม่สามารถเข้าเล่นเกมได้ระหว่างปรับปรุงรางวัลชดเชยเจ็ดร้อยยี่สิบ เพิ่มนักเรียนใหม่อิซุนะสามดาวนี่ เป็นไงดอกไม้อยู่บนฟ้านินจาอยู่บนดินโอ้โหแบบน้องน่ารักมากเลยอิซุนะเปิดล็อบบี้ความทรงจำอิซุนะเปิดเนื้อเรื่องสายใยคือเปิดความสัมพันธ์ต่างๆมากมายเลยแล้วก็ฮิซึโกะสำหรับสองดาววิน้องก็น่ารักจากโรงเรียนฮิ เฮียอะไรนะเฮียคิคุโยใช่ไหมเอาเอาออกเสียงยากเนาะ <laughs> การรับนักเรียนสามารถตรวจสอบข้อมูลอัตราได้ รับของอิซุนะและชิซึโกะฮารุนะได้จากเมนูเปิดรับ นี่มีฮารุนะด้วยใครหลายๆคนที่บอกต้องการใครที่บอกว่าขาดฮารุนะควรเปิดนะไม่เปิดไม่ได้นะ พี พี ไม่ผ่านลุยด่านยากนะจ๊ะอะไรอย่างนี้มีคนบอกมามากมายเลย ตู้เพิ่ม rate ใหม่อัญเชิญ rate อิซุนะสามดาวชิซุโกะสองดาว ระยะเวลาตั้งแต่วันนี้ก็คือ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึงวันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคมเวลา สิบโมงก่อนปิดปรับปรุง คุณครูพวกหนูอยู่นี่แล้วนะ นิ่นๆเป็นเหล่านักเรียนนินจาเนาะ <laughs> เออน้องน่ารักมากเลยแต่ละคน ผมนี่แบบโหวิวว้าววิวว้าวคือแบบรอน้องจนแบบ รอแห้งอะครับรอตั้งแต่สิบโมง ยันบ่ายสองยื่นมาสี่โมงกว่าเราจะเข้าก็สองทุ่มไปแล้วเนาะ ส่วนนี้ออกผจญภัยเพื่อริมรสอาหารอันโอชะกันไหมคะสามดาวฮารุนะตู้เพิ่มเรท ใครที่ไม่มีแนะนำให้เปิดเลยเนาะโดยเฉพาะตัวผมเองผมไม่รู้ว่าเพชรจะพอเปิดหรือเปล่าเนี่ยหมื่นสองเนี่ยคือแบบ เก่งๆเหมือนกันการันตีสามดาวไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการันตีสามดาวตู้นี้นับรวมเฉพาะนักเรียนสามดาวในเกมเวอร์ชันปัจจุบันสิบเจ็ดคนเป็นตู้ rate พิเศษใช่ไหมการ reset แต้มเปิดรับแต้มเปิดรับที่ได้รับในช่วงระยะเวลาเพิ่ม rate ของมาชิโร่อารุจะถูก reset ก็คือเป็นตู้ rate ก่อนหน้านี้เนาะจะถูก reset ไปเรียบร้อยแต้มเปิดรับจะสามารถรับได้จากการเปิดนักเรียนในตู้ rate เท่านั้น โอเคเนาะทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเรามาดูกันที่กิจกรรมกันบ้างกิจกรรมหนึ่ง raid บอสชิโร่ and คุโระในเมือง ผมได้เข้าไปลองตีดูแล้วคือผมพูดเลยว่าถ้าไม่มีตัวสีฟ้านี่คือโคตรกำหมัดเลยครับคือแบบลำบากมากเพราะว่าเราจะเจอบอสทั้งหมดสองตัว เป็นบอส wave แรกและบอส wave ที่สองอย่างแรกที่เราจะเจอก่อนเลยเราจะเจอบอสชิโร่ก่อนคือน้องชิโร่เนี่ย เป็นน้องผีเป็นน้องตุ๊กตาผีทั้งคู่เลยเนาะเพราะว่าด่านรอบนี้ก็จะเป็นผีล้วนๆเลยคือชิโร่สรัมเปียสรัมเปียชิโร่เหมือนกันชิโร่ น้อง ปั่นประสาทมากยืนอยู่บนลูกบอลส่วนคุโระจะมาเป็นรูปแบบของผีเลยคือน่ากลัวมากแต่ถ้าไม่รู้ทำไมว่าดูดูแล้วน่ารักมากเลยระยะเวลากิจกรรมของ raid บอสก็คือยี่สิบเก้าจนถึงวันที่หกก็คือระยะเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นจนถึงวันจันทร์หน้าเลยนะ ระยะเวลาคำนวณอันดับหกถึงวันที่เจ็ดคือหนึ่งวันระยะเวลารางวัลอันดับสิบเอ็ดถึงสิบสี่ใครที่ได้อันดับหนึ่งนี้คือว่าคุณโคตรเก่งจริงๆสำหรับผม เล่นเอาสนุกอย่างเดียวไม่แข่งขันกับใครเรื่อยๆมีเท่าไหนใช้เท่านั้นมีตัวแค่ไหนลุยแค่นั้นเนาะเพราะว่า ทำได้แค่นี้แหละครับ <laughs> เพราะงั้นใครที่ชอบยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะคือปกติเราหนีไปไลฟ์สดไงนานๆจะได้มาทำคลิปทั้งทีเทศกาลดอกซากุระบานสะพรั่ง หลังจากได้รับโทรศัพท์จากไอดอลแห่งร้านเฮียเคียโค ฮิยาโคอ๋อโอ้ยอ่านยากคุณครูก็ได้มาเที่ยวที่งานเทศกาลแห่งค่ำคืนสีขาว ที่ เฮียคิยาโค แต่กลับพบว่าที่ถนนของงานเทศกาลถูกยึดครองโดยเหล่านินจาและพวกเด็กมีปัญหาไปแล้วความวุ่นวายโกลาหลครั้งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ผมก็ได้เข้าไปลุยด่านแล้วแน่นอนเนาะเพราะว่า ด่านยากมาก ผมใช้คำนี้เลยว่ายากมากเพราะว่า ตู้ raid นี้ต้องเปิดอย่างแรงเลยถ้าเกิดไม่เปิดใช่ไหมด่านนี้ต้องใช้ตัวละครสีฟ้าซะส่วนใหญ่ เพราะงั้นตาแตกจริงตาแตกมากผมก็มีตัวสีฟ้านะแต่ว่า ไม่สุดครับคือของเนี่ยไม่สุดจริงๆกิจกรรมเทศกาลซากุระได้เริ่มขึ้นแล้วเมื่อเซนเซมาร่วมงานเทศกาลพร้อมนักเรียนเอฟเฟกต์พิเศษจะได้รับไอเทมต่างๆเพิ่มมากขึ้นก็คือจะเป็น rate สำหรับนักเรียนโดยเฉพาะถ้าเกิดมีนักเรียนตามกิจกรรมก็จะได้ rate drop ของ rate damage อะไรต่างๆมากมายเยอะแยะไปหมดเลยระยะเวลากิจกรรมทั้งหมดสองสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนถึงสิบสี่ธันวาคมนั่นเองเนาะ ระยะเวลาเปิดร้านค้ากิจกรรมก็ตั้งแต่วันนี้เช่นกันและจะปิดร้านในสามสัปดาห์ก็คือตั้งแต่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนจนถึงยี่สิบเอ็ดธันวาคมนั่นเองเนาะและเมื่อหลังจาก ยี่สิบเอ็ดธันวาคมไปก็จะเป็นกิจกรรมปีใหม่วันคริสต์มาสอะไรมากมายเลยเพราะงั้นทุกๆคน ผมคิดว่าตัวละคร limited ใกล้จะมาได้อีกไม่นานแล้วล่ะเพราะอย่างนั้น ลองคำนวณเพชรของท่านผู้ชมดีๆเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ รายละเอียดกิจกรรมเมื่อเคลียร์ภารกิจสอง สามสำเร็จสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ ก็คือถึงด่าน สองขีดสาม สามารถเข้าได้เลยวิธีเข้าร่วมก็คือเข้าที่ล็อบบี้นั่นเองเนาะไม่ต้องห่วงเลยของขวัญฉลองเปิดกิจกรรมเพชรฟ้า หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเราได้มาแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ถูกต้องไหม แถมได้ เอ พี คืนมาด้วยแถมได้ เอ พี ทุกวันเลยหนึ่งร้อยยี่สิบทุกวัน คุ้มมาก เนื้อเรื่องรองชมรมจัดงานเทศกาลเพิ่มเนื้อเรื่องแล้ว มีเนื้อเรื่องให้เข้าไปอ่านกันด้วยนะทุกคนอย่าลืมเข้าไปอ่านกันด้วยล่ะ แถมยังมีตัวละครน่ารักน่ารักมากมายเลย มีภาพถ่ายมากมายเลยและอัปเดตสินค้า ใครที่เป็นสายเติม แพ็กเกจฟ้ารายวัน สามสิบห้า บาทจำกัดซื้อ สาม ครั้งต่อบัญชี รายละเอียดเพชรฟ้ารวมทั้งหมด เพชรรายเดือน เป็นแพ็ครายเดือนใครที่ชอบเปิดยังไงลองมาดูกันได้เนาะส่วนเรื่องแพทแก้ไขยังไงทุกๆคนเข้าไปอ่านหรือไปหาข้อมูลกันเองได้เลยเนาะผมไม่สามารถที่จะอ่านให้ทุกคนได้เข้าใจกันได้เนาะเพราะงั้น เราไปดูกันที่เราน้องๆกันบ้างดีกว่าแล้ว ปิ๊งมาดูกันที่ของกันดีกว่า นี่เพชรเจ็ดร้อยยี่สิบกับ หนึ่งพันสองร้อย เป็นของรางวัลชดเชยและ ของขวัญจากซาเร่มาแล้วค่ะก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ได้อยู่แล้วแน่ๆเพราะงั้นเราจะมีเพชรทั้งหมด หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบ นั่นเองเนาะนี่เรามีแจก stamina อยู่แล้วด้วย stamina ใช้ยังไงให้คุ้ม ถ้าพวกคุณเป็นคนที่ลุยด่านและเล่นทุกวัน ให้เก็บทุกครั้งแต่ถ้าคุณเป็นแบบสายดองสายดองให้เก็บ stamina อ่าเก็บ stamina ไว้ stamina อะไรล่ะ stamina เอาไว้เนาะให้เก็บพลังเอาไว้ทุกๆห้าวันกดใช้เพราะมันจะเหลือเนี่ยหนึ่งวันคุณค่อยกดใช้แล้วคุณจะมีใช้เรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน หรือใช้วันนี้พรุ่งนี้ค่อยมากดก็ได้ ก็คือแบบเก็บวันนี้เอาไว้ใช้พรุ่งนี้เก็บวันนี้ไว้ใช้พรุ่งนี้เราจะมีใช้เรื่อยๆแต่ถ้าคุณเป็นเล่นแบบ สายลุยด่านสายฟาร์มของอะไรเก็บทุกวันได้เลยเราไม่มีปัญหาเนาะเพราะงั้นเดี๋ยวค่อยกลับมากับกดรับกันอุ๊ยเราไม่ขอฟังอีกรอบนะอารุจัง โอเคต่อมาเป็นตู้นักเรียนของเรานี่เลย ดูแบบเป็นตู้ที่รอคอยมากอุ๊ยน้องน่ารักอ่ะ เห็นไหมน้องจิ้งจอก <laughs> น้องน่ารักมากมาสองตู้ rate เลยก็คือตู้เพิ่ม rate มีอิซุนะสามดาวแล้วก็ชิซุโกะสองดาวเนาะเป็นสอง สองอะไรดีสองนินจาสาวหรือ รุ่นพี่รุ่นน้องแล้วกันรุ่นพี่ปีหนึ่งกับรุ่นพี่ปีสองเนาะแล้วก็ตู้ rate อีกหนึ่งตู้ฮารุนะจังนั่นเองเนาะเป็นผมคิดว่า ผมน่าจะเปิดหาฮารุนะจังก่อน แล้วค่อยไปเปิดหาสองตู้ rate อิซุนะกับชิซุโกะ คิดว่านะเพชรผมไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าเพราะงั้นผมจะใช้ตู้ rate คำนวณอย่างนี้กดทีละครั้งไม่กดทีละสิบ เพราะถ้าเกิดกดทีละสิบ มันการันตีอยู่แล้วว่ามันได้สองดาวหนึ่งคนขึ้นไปถูกต้องไหมแต่ถ้ากดทีละครั้ง มันมีโอกาสที่เราจะได้เลยไง เราจะใช้สูตรนี้เนาะเพราะงั้นเราไปดูข้อมูลของน้องกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง เราไม่ขออ่าน skill แล้วกันเนาะเราอยากให้ทุกคนได้มารู้จักกับน้องๆกันนี่เลยอิซุนะจังมาในสถานะของ striker โปรไฟล์เป็นรุ่นน้องปีหนึ่งนั่นเองชมรมวิจัยศาสตร์นินจา ส่วนอีกคนนึงเป็นรุ่นพี่ปีสองคาวาวะชิซุโกะ ชมรมจัดงานเทศกาลโอ้โหนี่ เหมาะเลยสำหรับสายเทศกาลคือสุดยอดมาในลักษณะของ special นั่นเองเนาะแต่ถึงอย่างนั้น มาในของ supporter ลึกลับและกรอบพิเศษ ผมคิดว่า ได้สองตัวก็คุ้มนะเพราะว่า น้องน่ารักมากเลยโดยเฉพาะชิซุโกะคือยิ้มน่ารักมากผมอยากได้นักเรียนมาจัดงานเทศกาลให้ทุกๆวัน น่าจะเป็นเรื่องที่ดีส่วนน้องจิ้งจอก น่ารักอยู่นะ เฮ้ยน้องน่ารักพูดเป็นเล่นไปโอ้โหผมคิดว่าไงบ้างนะทุกคนผมคิดว่าทุกคนน่าจะเปิดกันละหรือมีใครโดนอะไรกันแล้วบ้างใครที่เปิดไว้แล้วลองมาขิงผมหน่อยได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้างเฮ้ยแต่น้องจีบีน่ารักมากเลยดูดิคือแบบดุกดิกดุกดิกโอ้โหหูหูหูน้องดุกดิกมากเลย <laughs> โอเคเนาะเฮ้ยอันนี้ก็น่ารัก เนี่ยโอ้ใครบอกไม่น่ารักตรงไหนไม่น่ารักเอาปากกามาวงเพราะงั้นใครที่ชอบยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะแล้วก็ อยากมีตู้เลทบ้างอ่ะโอ้โห ต้องเปิดให้ได้นะครับแบบนี้คือตู้นี้ยังไงก็ต้องเปิด เป็นยังไงดีท่านผู้ชมเรามาเปิดกันแบบไลฟ์สดหรือแบบ เปิดแบบอัดคลิปดียังไงสามารถโพสต์บอกกันไปได้เนาะหรือยังไงก็ มีข้อมูลอะไรอยากแนะนำผมสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้หรือหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้เราชอบน้องๆมากเลยเอาไอ้สกิ้งหนึ่งละกันเนาะ เราจะได้ดูอารุกันอีกรอบหนึ่งไงคือแบบตัวโปรดเลยนะเนี่ยคือ น่ารักมาก
はい、レンリアろくじゅうはちの陸八馬です。
โอ้ยน่ารักจริงโอเคนะท่านผู้ชมเนาะถ้าเกิดมีข้อมูลตกหล่นยังไงต้องขออภัยด้วยจริงๆคือแบบ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาบัวคายนี่แหละเราเป็นคุณครูที่มีความสุขที่สุดละ มีที่ไหนนักเรียน น่ารักทุกคนจริงๆไม่มีใครที่ไม่น่ารักเลยจริงๆถ้ามีอ้วนตุ้ยนุ้ยนี่ผมก็ชอบนี่เนี่ยคือแบบน่ารักมากเลยเพราะงั้นก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราโดยการกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะเพราะงั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบาย